โอเคครับครับสวัสดีครับสวัสดียามเย็นๆบ่ายๆนะครับนี่ผมก็ขับมอเตอร์ไซค์มาเจอคลองนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเลาะตีนะครับแต่ว่าไม่รู้จะเดินได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ มันมีคลองตรงนี้นะ แล้วก็ น้ำเนี่ยมันจะล้นมาจาก อ่างหมู่บ้านฝั่งโน้น เห็นไหมครับ เป็นอ่างประปาหมู่บ้านนะครับล้นเข้ามาแล้วก็เป็นคลองด้านในไปยาวนู่นเลย นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาหาผลงานจากกบยางทวินนะครับน้ำค่อนข้างจะลึกนะครับ ก็ คือปลาปีนี้มันเล็กผมจะเน้นเป็นตัวเล็กไปก่อนนะครับก็คือดูโอมันก็เป็นแบบนี้นะครับ นี่ตัวใหญ่สี่เซนตัวนี้เล็ก สามจุดห้า เซนนะครับก็เลือกใช้กันเอานะครับว่าแต่มันจะเก่าๆหน่อยนะผมใช้มานานแล้วนะครับใบหลิวก็ต่างกันไปนะครับ อันนี้เป็นใบหลิวใบโพกับใบหลิวหยดน้ำที่เป็นดัด อันนี้ใบหลิวเป็นใบหยดน้ำที่เจาะรูเป็นรูปเอเลี่ยนนะครับให้น้ำมันทะลุตีทั้งผิวน้ำได้นะครับผิวน้ำแล้วก็ถ้าช้าๆก็เป้าใต้น้ำเคาะใต้น้ำถ้าเร็วๆก็ใบหลิวจะยกขึ้นมาเพื่อจะตีบนน้ำนะครับยกคันขึ้นมานะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันวันนี้ผลงานว่ามันจะมีมากน้อยแค่ไหนสำหรับ อาร์มันโด้ ทวินนะครับเอาด้วยครับสำหรับคันอีกหนึ่ง ที่ผมใช้เลือกใช้นะครับทุกทริปเลยนะครับต้องบอกว่าทุกทริปเลยแล้วคันนี้ก็ไปคว้าแชมป์มาแล้วด้วยนะครับเป็นคัน airgear Top Snakehead Mix นะครับ ยาวหกฟุตแปดเป็นไกด์ฟูจิทั้งหมดสิบตัวนะครับแล้วก็รอกฟิชเทคคอบบ้าสาย Armando พี อี สอง แล้วก็ fluorocarbon ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก Armando ตีกบยางเนี่ยเน้นเป็นแค่ พี อี สอง ก็พอนะครับแล้วก็ ในส่วนเรื่องของ fluoro เนี่ยสักสามสิบกำลังสวยแต่ถ้าใหญ่กว่านี้ครับเวลา fluoro ที่มันโดนต้นไม้หรือมันโดนป่าหญ้าแล้วมันคดนะครับคือด้วยเหยื่อยางเนี่ยมันเป็นเหยื่อที่ค่อนข้างที่จะเบาแล้วก็ ต้องวิ่งน้ำตรงนะครับถ้าเกิดว่าปลายตรงนี้คดหรือว่ายังไงมันก็จะมันก็จะไม่เป็น action นะครับเพราะฉะนั้นสามสิบปอนด์กำลังสวยนะครับตกปลาช่อนไซส์สองขีดสามขีดถึงโลสองโลนี่ก็ไม่ขาดครับ โอเคครับเราไปดูกันครับว่าวันนี้ผลงานทวินจากหมายคลองที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ยผมจะเดินเลาะไปเรื่อยนะครับรถจอดไว้บนสะพานนี่แหละ นะฮะโอเคแต่ถ้าไม่มีแล้วก็พลิกไปฝั่งนู้นอ่าเรามีสอง เรามีสองไอ้นี่เรามีสองหมายนะครับโอเคครับวันนี้ก็ไปดูกันครับฝากด้วยครับสำหรับทวินนะครับ แค่ตีแล้วกอนะครับ ต้มน้ำรอได้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองตัวอย่างคุ้ม ที่ตีกำลังลอยเลยหันหน้ากลับมาคว้ามับ ขึ้นมาขึ้นมาดิมันตัวเล็กเห็นปะเห็นปะ มาดูนะตีแล้วกัดหมับเลยโอ้โห เออดูสิตัวเนี้ย ดูสิ ยาว เต็มกราฟครับ สามจุดห้า ปลาช่อนลอยเต็มเลยกัดแต่ตัวน้อยๆนะตัวนี้ตัวนี้ใหญ่อยู่ นี่ครับ สามจุดห้า เซนสีเขียวนะครับ ตอนนี้นะครับไม่มีพลาด วัดจนปากฉีกกันไปเลยทีเดียวเชียว นี่ครับ ฝากไปด้วยนะครับสำหรับทวินนะครับสองตัวหนึ่งร้อยห้าสิบบาท สำหรับคันก็วัดแม่นและแน่นมากครับ airgear Top Snake Head Mix ครับสามโล พี สอง fluorocarbon ร้อยเปอร์เซ็นต์จาก อาร์มันโด สามสิบปอนด์ อาร์มันโดทวินแค่ตีแล้วก็ต้มน้ำรอได้เลย นี่เหรอ ผมมองผมตีอยู่เมื่อกี้แล้วไม่เห็นมันมีกัดเลย ฮะ ไม่เจอ โอ้ โอ้มือเว้ย ไหนสวยครับ คลองเดียวกันนะครับมันขาดกลาง นี่ครับดูคลองนะฮะคลองเดียวกัน คลองเดียวกันมันขาดกลาง นี่ครับทวินสีเขียวอีกแล้วครับท่านไซส์สวยๆนะครับ นี่ บอกแล้วเต็มคำ สามจุดห้า อย่างเดียวเลยช่วงนี้มาแรงแต่ก็ชอบตัวไหนก็ต้องซื้อทั้งสองตัวครับเพราะว่าคู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่ครับ อาร์มันโดทวินนะครับสองตัวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแค่ตีแล้วก็ต้มน้ำรอได้เลย เหี้ยไอตัวไอตัวที่ขึ้นกัดตั้มเนี่ยไอ้เหี้ยไปไหนวะ น่าจะลอย
ตกใจดิ เผลอ
เนี่ยไอ้เหี้ยตรงนี้มันน่าอยู่สุด ตาย น้ำมันเลย โอ้โห กระเด็น เอาจนได้ครับ ของนี้ หรือเอาจนได้ ผมคอ ไม่ใหญ่นะครับ ผมไม่เคาะนะครับปลาแม่งค่อนข้างระแวงเพราะผมลากเอาแล้วเวลา แหนมมากองหรือว่าเศษขยะมากองข้างหน้าโดยด้านหน้าเนี่ยมันจะ ขยับเอาอีกทีนะครับผมลากเฉยๆเลยไม่เคาะนะครับเพราะว่าเคาะแล้วเหมือนปลามันเคี้ยวอ่ะ นี่ครับทวินนะครับสองตัวร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่วัดเด้งๆเลยคันนี้ airgear ทับสไนเคนมิกครับ อาร์มันโดทวินแค่ตีแล้วก็ต้มน้ำรอได้เลย
ตี
มีสระเก็บน้ำหมู่บ้านนะครับ สระเก็บน้ำหมู่บ้าน เต็มคอครับใช้ตัวสี่เซนนะ ลงจากฝั่งวิ่งชาร์จโบ๊ะเลย อันนี้สระเก็บน้ำหมู่บ้านนะครับ สี่เซนสีแดงดำ นะครับ อาร์มันโดทวินนะครับสองตัวร้อยห้าสิบบาทยังคุ้มแค่ตีแล้วกอต้มน้ำรอได้เลย